แม็กใกล้จะหมดแล้ว
อืม
อะมองครับ
ครับ
ช่องเนี้ย ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มีประโยชน์เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็หัก
แล้วสั่งใหม่เหรอ
เออ
ไหนบอกจะเอาหมูกระทะมาตั้งกินเลยไม่ใช่เหรอ
เอางั้นเลยไง มันได้บรรยากาศอะแก ขยับอีกหน่อยคือร่วงแล้วนะ ได้บรรยากาศ สักพักผัวต้องลงไปเก็บ แม็กไปเล่นกับเขาติแม็ก
จริงๆเขาก็ตั้งใจไปกางเต็นท์ไว้นะ แต่เห็นแดดแล้วเย็นๆค่อยมากางก่อน กลัวกางไม่จบ
แม่กินปูเปล่า
เร็วมาตรงนี้ดิ
เป็นตาแสบเป็นตาม่วน
อืม
ดูข้างล่างเขาเล่นกันสนุกจังเลยนะ
อยู่ก่อน
อืมบางทีให้ฟังไกล
ตรงนู้นน่าจะเป็นหินกรวดแม็กไม่น่าจะใช่ก้อนใหญ่อย่างเงี้ย ดูเขาเล่นกันสนุกจังเลย
ๆอันไหนอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
อือหือ
พอได้พอได้แต่อันนั้นจะจืดนะ
อร่อยทุกอย่างเลย
อันนี้อร่อย แม่ไม่ยอมเอามะม่วง
อืม
ทำดูทำเก๊กทำมันเก๊ก
มองตาขวางหน่อยนะ
เมลอนเมลอน
นิ้งเลยไปบอกเขาเปิดเพลง
แล้วเออ
ตรงนั้นมีเด็ก
ร้านค้าไม่ใช่เหรอนะ
ไม่รู้
เต็นท์แดงอ่ะ
ไม่รู้อะ เออ แต่มันเหมือนมีของขายอะ
เหมือนร้านขายน้ำอะ
เต็นแดงที่ไหนล่ะ
ตรงน้ำนิ่งๆไม่มีใครไปเล่นเลยตรงนู้นน่ะ
ร่มแดง
เพราะ
เต็นแดงที่ไหนล่ะร่มแดง
พูดถึงตรงนู้นไง
แม่ครับ
ถ้าก่อใหญ่เป็นแบบนี้แล้วพาไปทุกวันเลย
แม่ครับห่วงยางหาย
อืม
หมอเอ้าอืม
เอาผักออกก่อน
เหลือชิ้นเดียวแล้ว
ทั้งกุ้งทั้งข้าวโพดเลยอ่ะไว้ให้
แม่ครับ
ครับ
เหลือชิ้นเดียวแล้ว
กินเลย
ยังไม่หมดปากเลย
เอาของพวกเรามาทอดมั้งปะล่ะทอดเอามาเป็นไฟรายกับคิดบอล
เขาหน้ามาอีกไหม
ไม่หมาไก่
มิงมิงมิงถูกใจสิ่งนี้
โอ้โห ถนน
อยู่กี่วัน
หนึ่งวันพอ
อ่ะแล้วบอกเขาวหน้ามาอีก
ถนนไม่ได้
พี่พ่อครับ
ครับ แม็กไปดึงเถาวัลย์มา
เดี๋ยวพี่กลางเฟซได้ไหม
หืม
ถนน
ทำไมอ่ะ
อืม